คอหมูอบ โรยเกลือตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ คลุกเคล้าให้ทั่ว ล้างออกให้สะอาด ซับน้ำให้แห้ง โรยด้วยเกลือ พริกไทย ผงกระเทียม กลับอีกด้าน ทำเหมือนเดิม จากนั้นหมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที หัวหอม หั่นหยาบๆ กระเทียม ห้าถึงหก กลีบ สับหยาบๆ อันนี้จะเป็นต้นผักชีแช่แข็ง แล้วก็รากด้วยแช่แข็งไว้ เตรียมเครื่องให้พร้อม จากนั้นก็จะมาหั่นมันฝรั่ง สี่หัว ขนาดก็ประมาณที่เห็นแครอท สี่หัว ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ผสมกับเนย กระทะร้อนจัด เอาหมูที่หมักไว้ลงไปทอด ทอดด้วยไฟแรง แค่ให้หน้าตึงๆ หมูสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็นำเอาหอมลงมาผัด ใส่ขิงเล็กน้อย ผัดให้หอม ใส่แครอทใส่มันที่หั่นไว้ลงไปผัดรวมกัน เติมซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสพริกศรีราชาเล็กน้อย พอมีรสชาติเผ็ดหน่อยๆ ซอสมะเขือเทศ เติมน้ำเล็กน้อย พริกไทย ผัดให้เครื่องเข้ากัน ใส่ต้นผักชี เตรียมเข้าตู้อบภาชนะทาด้วยไขมัน จากนั้นก็เทผักที่เราผัดไว้ลงไป วางหมูด้านบน นำเข้าตู้อบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที เตรียมหั่นผักสลัด ปรุงรสด้วยพริกไทยเกลือและน้ำมันพืชเล็กน้อย พร้อมเสิร์ฟ